ตอนนี้เราก็มา สังเกต การฝึกของสอสุนันท์ ตอนนี้ เด็กๆก็กำลัง ฟังอาจารย์อธิบายในเรื่องของการฝึกซ้อมอยู่ว่าจะมี แบบฝึกอะไรให้ได้ฝึกซ้อมกันอีกนะ ตอนนี้อาจารย์กำลังระดมทีมมาอยู่
อืม กำลังติว
กำลังติว เดี๋ยวเราแอบ <laughs> ถามไงว่า
<chuckles>
สอนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะมาที่ไทยญี่ปุ่นทีไรนี่คือจะได้ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ กลับไปทุกครั้ง
อ๋อ
หลายเรื่องเลยนะ แอบเก็บเล็กเก็บน้อยไป
พูดแล้วเดี๋ยวทุกคนลง
อันนี้คือเทคนิคอะไรเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้ <chuckles>
ไม่ได้ ทุกคนลง
อาจารย์ครับนี่เทคนิคอะไรครับ
บอกไม่บอก
ผมอุตส่าห์คุยเลยว่าผมมาแอบขอข้อมูล
นี่ไง
เทคนิคการสอน
นี่คือการทำโทษ
<laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ทำเลย ทำอย่างนี้ทำเลยล่ะ
<laughs>
เราต้องลงโทษอย่างรุนแรงมีการตบการตี
โอเคครับนี่
ไปเร็ว เก็บบอลเก็บบอลให้ดีด้วยลูก
ครับ อันนี้สอนเสร็จแล้วครับแบ่งทีมยัง
พอละเดี๋ยวจะเริ่มซ้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายหนึ่งรูป
เขามาตั้งแต่4 โมงแล้ว
ครับ
วิ่งกัน ตั้งแต่ทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะ
ได้
นี่ให้เขาพัก
แล้วอุ่นเครื่องวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
อ๋อแพ้
โอ้โหตอบได้มั่นใจมาก
จะไปแคร์ทำไมผมบอกผมไม่แคร์อยู่แล้วผมให้เล่นทุกคน
ครับ
ผมบอกเลยจริงๆผมบอกเลยทุกคนเล่นได้หมด
ชนะใจ
ผู้ปกครองจะได้อุ่นใจ ผู้ปกครองก็ดีใจอ่ะลูกเขาไม่เคยได้เล่นก็ให้เขาเล่นไปสิ
ครับ ครับเยี่ยมเลย
ใช่ไหมเท่านั้นเองเอ้ยเอาบอลเก็บใส่รถให้หมดเลย
ครับ นะ ก็ เดี๋ยวเรา ถ่ายเก็บวันช็อต
นะครับเดี๋ยว
สักลูกหนึ่ง
ผมจะแบ่งให้เขาแบ่งทีมมาตอนนี้ที่กินน้ำเดี๋ยวมึงจะจัดเป็นทีม3
ครับ ได้ครับ
ทีม3 กลุ่มอ่ะ
3 ทุ่มเหมือนเดิมเทคนิคเดิมใช่ไหมครับ
3 กลุ่มนั่นนะใช่ไม่ใช่แบบนี่จะแบ่งข้างกันแต่นี่แบบเป็นกลุ่มไงกลุ่มจะมีรุ่นเล็กเห็นไหม
ครับ ฮะ
6 7 6 7 8 5 แล้วก็เล่น
อ๋อนี่ 1กลุ่ม 1 สนาม 2สนาม
ใช่3 สนาม
อ๋อแล้วนี่ขยายกว้างเลย
ใช่
อ๋อเปลี่ยนมุม
ใช่
เพิ่งสังเกตเห็นนะครับวันนี้สอสุนันท์เปลี่ยนปรับผังสนาม
บอลดีๆหน่อยได้ไหม
อืม
จากครั้งที่แล้วมันครึ่งสนามฝั่งนี้ด้านหลังเป็น2สนามใช่ไหม ตอนนี้เรา จานขยายเป็นยาวเลย
ที่วันนี้ไม่มีเหรอ
นึกออกไหม
ไหนอันนี้คือโกนี่ละหนึ่งละ
ก็ โน่นแล้วก็โน่น
ฮะ
นั่นไง
นี่
แล้วก็ฝั่ง2สนามเล็กนี่
อ๋อ อ๋อ
ผัง สนามก็เปลี่ยนไปจากครั้งก่อนๆ
อ๋อ
ก็เดี๋ยว
ระบบใหม่
ระบบใหม่ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
<chuckles>
ไม่ได้เดิมๆไม่ได้มันต้องมี ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทั้ง3สนามจะมีบรรยากาศยังไงเดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศมา ฝาก
ครับ
ตายจริง